สวัสดีครับ วันนี้ก็เราเอา หน่อไม้นะครับ <coughs> มาเผาเนาะ เพื่อเป็นการถนอมอาหาร นะครับ อีกวิธีการหนึ่งนะครับของคน พื้นบ้านนะครับ เนาะ ไทยบ้านนะครับเอิ้นไทยบ้านเนาะ ทำหน่อไม้เผาเอาไว้ นะครับเผาเสร็จก็ จะกินตอนไหนก็ค่อย เอามาสับนะครับ นี่นะครับเผาหน่อไม้เนาะ อันนี้เผาหน่อไม้นะครับ เพื่อเอาไว้ทำ ซุปหน่อไม้ ยำหน่อไม้
มันเลยน้องน้อยละมาน่ะ
นะครับก็ นี่ อันนี้เผาเสร็จแล้วส่วนหนึ่ง
น้องน้อยน่ะ
แต่ตัวนี้นะครับหน่อไม้คนละ ชนิดนะครับ มี ไผ่เลี้ยง กับไผ่ลวกนะครับ เผาไปอย่างนี้แล้วนี่ครับ อืม อืม อืมบรรยากาศไทยบ้านเราเนาะกะ นี่แหละครับ แต่ก่อนก็เป็นป่ามันเดี๋ยวนี้ก็เป็นป่ายางนะครับ ก่อนก็แกงหน่อไม้ กินเที่ยงกินข้าวเที่ยงเสียหญ้ามัน เดี๋ยวนี้ผัด เผาหน่อไม้นะครับ เอาไว้กิน หน้าฝนนี่หน่อไม้มันเยอะนะครับ พอหน้าแล้งนะหน่อไม้มันก็ไม่ค่อยมีก็ เป็นการ เก็บถนอมหน่อไม้เอาไว้ นะครับเป็นวิธีการหนึ่งนะครับ โอ้ยควัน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  ควันขนาด หน่อไม้เผา เผาแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็เอาไป ล้างน้ำปอกเปลือกล้างน้ำแล้วก็เอาเข็มนะครับขูดขูดเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ หรือเอาส้อมก็ได้นะครับ ทำให้มันเป็นเส้นเนาะ ทำให้เป็นเส้นแล้วก็ ล้างด้วยน้ำสะอาด แล้วก็ค่อยเอามาประกอบอาหารปรุง ซุปก็เหมือนกับทำลาบนั่นแหละครับเหมือนลาบ ใส่ข้าวคั่วใส่หอมใส่พริก นะครับซุปหน่อไม้ก็เหมือนลาบหน่อไม้เนาะ นี่นะครับ ซุปหน่อไม้วันนี้มาเผาหน่อไม้กันก่อนแล้วค่อยเตรียมซุป นะครับบางคนก็จะงงๆนะครับเอ๊ะเมนูอะไรเมนูเผาหน่อไม้เพื่อเตรียมเอาไป ทำเป็นเมนูอ่ะเป็นเป็นเป็นเมนูหน่อไม้ หลายๆอย่างนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องกาแฟกกอกด้วยนะครับสวัสดีครับ